จ๊ะเอ๋ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นอีหล่าสไมล์บ่จ้า เห็นอีหล่าสไมล์บ่จ้า นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ปลาข่อนจ้าพ่อแม่พี่น้อง พุ้นๆ มาแต่ข้างหลังพุ้น อีหล่าสิพาเอาไปป่นจ้า ปะเอาไปป่นจ้า ต้มป่นจั่งสิแซ่บ อันดับแรกใส่น้ำลงไปเลยจ้า ใส่เกลือลงไปจ้า ต่อไปปลาแดกแซ่บปลาร้านัวจ้า ปลาดุกบืน บืนมาแต่ตลาดจ้ะ ใส่ลงไปจ้า ต้มปลาให้สุกก่อน เดี๋ยวจั่งไปป่นจ้า ถ่าจักคราวเด้อจ้า ปาโท น้ำซดบัวๆ เลยจ้ะ ว้าว ปลาสุกแล้ว ระหว่างนั้นที่เฮารอป่นปลา ก็ลวกผักกูดก่อนเลยจ้า ปลาสุกแล้วไปป่นกันจ้า ตักไปเลยจ้า ตักปลาไว้ถ่าให้มันเย็น เทน้ำซุปใส่ถ้วยเลยจ้า ช่วงที่รอผักสุกก็มาป่นปลากันเลยจ้า ใส่เนื้อปลาลงไปเลยจ้า ใส่แต่เส้นลงไป ระวังก้างลัดเด้อจ้า แกะปลาเอาแต่เนื้อมันออกจ้ะ หม่องนี้ระวังก้างนะจ้า มาตำกันเลยจ้า ผู้ใหญ่เขาสิใส่พริก อีหล่าบ่ใส่เด้อจ้า ส่ำนี้ก็นัวก็แซ่บแล้วจ้า ใส่ส่ำนี้แหละจ้า ตำให้แหลกๆ เด้อจ้า บัดนี้ก็ใส่น้ำต้มลงไปจ้า ขอยั่วๆ เด้อจ้า มันสิฟุ้งเข้าตา นี่แหละจ้า อาหารบ้านเฮา ป่นปลาผักลวก ส่ำนี้ก็กินแซ่บแล้ว ตำเสร็จแล้วก็ซิมเบิ่ง คันจางก็เติมเอาจ้า แบบนี้ไปเลยจ้า ลวกผักเสร็จแล้ว เอาไปใส่เลยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า อาหารป่นปลาอีหล่า เดี๋ยวแซ่บบ่จ้า นี่แหละจ้า บ้านป่าหาดอน กินง่ายอยู่ง่าย อาจ้า แซ่บนำกันจ้ามื้อนี้ อุ้ยเอ้ยจ้า พริกก็ใส่พริกด้วยจ้า อ่อน ฝีมืออีหล่าแซ่บ แต่ว่าของอีหล่า ฝีมืออีหล่าแซ่บบ่คักเด้อจ้า ผักกูดจ้ะ ข้าวเหนียวนี่นะจ๊ะ จ้ำเข้าไป แซ่บ ป่นปลาแซ่บคักเลยจ้ะ ป่นปลาดุกบืนจ้ะ จ้าพ่อแม่พี่น้อง ปลานิลใหญ่เลยจ้ะ บรรยากาศยามแลงๆ จ้ะ ฝนสิตกแล้วจ้ะ อ่อนดีจ้ะ แม่พี่น้องมาซิมของอีหล่าตอนนี้เลยจ้า มาเลยจ้า แซ่บแฮงแซ่บหลายจ้า ฝีมือป่นปลาของอีหล่าแซ่บบักคักเลยจ้า อีหล่าขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณจ้าที่เข้ามาเบิ่งอีหล่า ฝากติดตามอีหล่าเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า